กสินาอาลัยวัยเกษียณ วันคืนเปลี่ยนเวียนบรรจบครบวิถี มาถึงคราววางงานหนักพักชีวี ต่อแต่นี้เหล่าเรือจ้างจักวางพาย เคยเคียงคู่อยู่พูดคุยทุกเช้าค่ำ เคยเคียงข้างสร้างความดีมีความหมาย เคยตรากตรำทำงานหนักมามากมาย แม้วางพายสายใยรักยังผูกพัน คุณครูเพ็ญมณีประมะคัง ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอนแก่น เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ภูมิลำเนาเดิม เกิดที่บ้านดอนบม ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบหกทับห้า หมู่ที่ สิบห้า บ้านโนนตุ่น ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ประวัติการศึกษา ประถมศึกษา โรงเรียนสนามบิน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น มัธยมศึกษา โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย ระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต สาขาเอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ประวัติการรับราชการ คุณครูเพ็ญมณีประมะคัง เข้ารับบรรจุแต่งตั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนแวงน้อยศึกษา อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น และได้ย้ายสถานศึกษา เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามวิถีราชการครู มาที่โรงเรียนบ้านแฮดศึกษา จากนั้นได้มาช่วยราชการที่โรงเรียนศรีหราชเดโชชัย และโรงเรียนเทพศิรินทร์ขอนแก่นตามลำดับ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสี่สิบห้า คุณครูเพ็ญมณี ประมะคัง ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ณโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอนแก่น อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ประวัติด้านครอบครัว คุณครูเพ็ญมณี ประมะคัง สมรสกับนายอุดม ประมะคัง อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแฮดศึกษา อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น โดยมีบุตรธิดาสองคนคือ นายธวัชชัย ประมะคัง ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง Production Engineer ที่บริษัท เอ็น เอส เค Bearings จำกัด จังหวัดชลบุรี นางสาวสุดาพร ประมะคัง ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวด้านอาหาร และธุรกิจร้านสะดวกซักในจังหวัดขอนแก่น คุณครูอาทร แสนชัย ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอนแก่น เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนาเดิม เกิดที่บ้านเหล่าโพนทอง ตำบลบ้านว่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ สองสองสาม หมู่ที่ เจ็ด บ้านเหล่าโพนทอง ตำบลบ้านว่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ประวัติการศึกษา ประถมศึกษา โรงเรียนบ้านว่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น มัธยมศึกษา โรงเรียนกัลยาณวัฒน์ ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย วิทยาลัยครูเลย ประวัติการรับราชการ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่โรงเรียนก้านเหลืองวิทยาคม อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ย้ายมาช่วยราชการที่โรงเรียนสาวัตถีพิทยาสรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอนแก่น อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ คุณครูอาทรแสนชัย มีบุตรธิดาหนึ่งคน คือนางสาวปิยาพรเวียงนนท์ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนกัลยาณวัฒน์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คุณครูเพ็ญมณีประมะคัง และคุณครูอาทรแสนชัย ได้ปฏิบัติราชการ และได้สร้างผลงานที่มีประโยชน์แก่โรงเรียน ตามหน้าที่ความรับผิดชอบของท่าน นั่นคือการปฏิบัติภารกิจความเป็นครู ภารกิจที่ต้องตรากตรำ เนิ่นนานและทำต่อเนื่อง จนครบวาระสมบูรณ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่แสนยาก เพราะครูคือผู้แบกรับภาระหนักและยิ่งใหญ่ ต้องเป็นผู้สร้างคนรุ่นใหม่แก่สังคม คุณค่าแห่งความดีนี้จะคงอยู่ตลอดไปท่านคือครูผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงการงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดถึงคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร
ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมี เป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำ ทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ